ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการและตั้งไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม GTA กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะเย่นะครับวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับนี่นะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะแนว comedy roleplay นะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist หรือเปล่านะครับก็มีนะครับสามารถไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากด้วยกันนะครับส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปทัวร์กันด้วยนะฮะโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปกันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับเมื่อคุณผู้ชมนะเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับอ่าพอเราเข้ามานะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนาฬิกาแหวนรองเท้านะครับอ่าแว่นอะไรประมาณนี้จัดเต็มนะครับนี่แบบพี่เลยนะครับเป็นไงกระเป๋าด้านหลังเป็นแมวเหมียวนะครับน่ารักมากเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีอ่าของนะครับเด้งเข้าตัวทันทีนะครับก็คือของเริ่มต้นนะครับโอเคปะแล้วก็ออกไปข้างนอกกันดีกว่านะครับนี่มีข้อความด้วยนะครับ Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะฮะโอเคแล้วก็ปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง อ่า เอฟ หนึ่ง นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับก็เดี๋ยวพี่ขอทำการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยก่อนนะฮะโอเคแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับโอเคส่วน Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับนี่เป็นไงก็มีคนนะในประชาชนนะครับลงรูปกันเพียบเลยโอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด เอฟ สอง นะครับอ่าเป็นไงก็กระเป๋าประมาณนี้เลยนะ ยู ไอ ก็ดูสบายตามากเลยนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าแนวแบบอ่า dance นะครับนี่แล้วก็ต่อมาพ็อปก็เป็นการถือของนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นอ่าการดีดกีตาร์นะครับแต้ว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 ประมาณนี้โอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับก็จะเป็นเมนูอ่าเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าอ่านี่ถอดเสื้อนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับ เอฟ เก้า ก็จะเป็นอุ้มอ่ะแล้วก็ขี่หลังแบกนะครับมีแค่สามอันเท่านั้นนะฮะอุ้มขี่หลังแล้วก็แบกนะครับส่วน เอฟ สิบ นะครับก็จะเป็นอ่า economy นะครับของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าดีสุดๆนะครับพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นรวงข้าวนะครับกับน้ำผึ้งนะก็ถ้าเป็นน้ำผึ้งนะครับหนึ่งอันก็ขายได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทเลยนะฮะว้าว โอเคก็มีหลายอย่างเลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด delete อ่าก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะมี ไอ ดี นะครับมีเบอร์นะครับมีชื่ออ่า job นะครับแล้วก็มี player นะครับ on กี่คนประมาณนี้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็มีตาโลโก้เซิร์ฟนะครับเฮ้เป็นไง ใครมาขับมอไซค์มาวะเสียงโอ้โหนู่นสายแว้นสายแว้นไปนู่นแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าอะไรอ่ะตรงนี้เขาบอกว่าลงแก๊งนะครับติดต่อสภานะครับสามวันแรกที่เข้ามาห้ามมี story นะครับโอเคก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับของเริ่มต้นนะที่ทางเซิร์ฟนะแจกมาให้นะครับนี่โอเคก็จะมีเงินนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับในตัวประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ สามพัน นะครับแล้วก็บัตรประชาชนอ่ะใบขับขี่แล้วก็กล่องชุดตีบัตรคลาฟนะครับแล้วก็กาชารถเริ่มต้นนะฮะแล้วก็กาชาอีเวนต์นะครับเดี๋ยวพี่ทำการเปิดกาชารถเริ่มต้นก่อนดีกว่านะครับไม่รู้ว่าเป็นรถคันไหน โอ้โหได้รถทำงานมานะครับหรือว่าจะได้ อาร์ สามสิบสอง นะครับแม่เสียดายเลย โอเคแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เป็นกาชาอีเวนต์นะครับแจกมาให้ยี่สิบลูกเลยนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม ได้หมูกระทะมาอีกแล้วนะครับ โอเคก็การเปิดต่อเลยนะถือว่าเปิดเร็วพอสมควรเลยนะครับ โอเคครับรอบนี้เราได้เงินแดงมาเลยเนี่ยเฮ้ยเงินแดง หนึ่งพัน นะครับจะโดนตำรวจจับปะเนี่ย โอเคครับได้ทองแดงนะครับ โอเคได้เงินแดงอีกประมาณสองร้อยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ของต่อมานะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับเราก็สามารถกินได้นะฮะนี่งำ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 แต่ว่าเอ่อ item มันเป็นเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นชุดซ่อมนะครับแล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วยนี่ขอทำการดื่มก่อนเลย โอเคแล้วก็มีบัตรทำงานอ่าแล้วก็มีหมูกระทะมาให้โทรศัพท์มาให้หนึ่งเครื่องด้วยนะครับ โอเคปะแล้วก็ไปสำรวจภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเออพี่เกือบลืมเลยนะฮะอ่ากดตรงอ่าชอช้างนะครับปุ่มชอช้างก็จะเป็นการรับของรายวันนะครับนี่วันแรกที่เราเข้ามานะครับเราก็ทำการกดรับไปเลย นี่ได้อะไรมาเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคได้เพชรมาสองเม็ดนะครับอืม โอเคตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามีอะไรขายบ้างนะครับโอเคโทรศัพท์บัตรทำงานบัตรอ่าขายป้านะครับโอเคก็ตามนี้นะมีวิทยุสื่อสารนะครับอุปกรณ์จี้อ่าจี้เหล็กนะครับ โอเคเครื่องเล่นเสียงนะครับผ้าเช็ดรถ โอเคเบ็ดตกปลากล่องจูนรถนะครับแล้วก็มีเอ่อไนโตด้วยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับมีระบบอ่ากล่องจูนรถด้วยนะครับประมาณ สามแสน บาทนะครับแล้วก็เอ่อไนโตนะครับเพิ่มความเร็วอ่าผ้าพันแผลนะครับสเก็ตบอร์ด ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft อ่าโต๊ะ craft แฟชั่น donate นะครับนี่ โอเคเป็นไงนะครับนี่แฟชั่นก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ยโคตรเยอะเลยนะครับมีหมัดอันนี้ด้วยนะหมัดสายฟ้านะครับหมัดประกายดาวนะครับแล้วก็หมัดทรงเสียนะครับมันจะติดอยู่ที่มือเราอะนะฮะโคตรเท่เลยบอกไว้ก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เลยนะฮะอย่างเช่นมาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานห้าสิบโลไปเลยหนึ่งคันแล้วก็บัตรแก๊งนะครับเลเวลหนึ่ง หนึ่งใบแล้วก็บัตรตู้เซฟหนึ่งใบนะครับส่วนมาสิบคนนะครับก็รับรถร้อยโลนะครับหนึ่งคันแล้วก็บัตรอ่าเลเวลหนึ่งนะครับหนึ่งใบแล้วก็บัตรตู้เซฟหนึ่งใบนะครับ โอเคแล้วก็มาสิบห้าคนนะครับก็รับรถร้อยโลนะครับสองคันนะฮะแล้วก็รับบัตรแก๊งนะครับเลเวลสองนะฮะหนึ่งใบแล้วก็บัตรตู้เซฟสองใบไปนั่นเองนะฮะ โอเคขอทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับอ่านี่เลยนะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับว้าวเป็นไงนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับไอคอนก็ถือว่าเยอะเลยนะที่กาลาดนะครับ โอเคเราจะไปสำรวจตรงไหนกันก่อนดีวะเนี่ยอืมไปทางด้านซ้ายก่อนละกันนะฮะ เอ่อด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นอู่ช่างนะครับเห็นไหม อ่ามีช่างอยู่ด้วยนะคุณผู้ชม ว้าวมีรถแลมโบกินี่ด้วยว่ะขโมยได้ปะเนี่ยขอขอลองขโมยดูหน่อยนะครับย่องย่องเข้าไปย่องเข้าไป อ่ะล็อกว่ะโอ้โหรถแลมโบล็อกว่ะอืมไม่ไม่แน่ใจว่ารถใครนะครับโคตรเท่เลยนะฮะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับสามารถซื้อขายนะฮะ ไอ ซี แล้วก็ โอ โอ ซี ได้นะครับแต่ว่านายกเป็นกลางนะครับ ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมี War Zone ด้วยนะครับก็เป็นฝึกซ้อมต่อยนะครับแล้วก็มีอาวุธให้เช่าด้วยนะครับก็จะอยู่ตรงอ่าตรงไหนวะ ตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับส่วนวิธีการไปนะครับ War Zone เนี่ยจะมีจุดวาร์ปอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อจุดวาร์ปไป War Zone นะฮะ เอถ้าจำไม่ผิดนี่ไง e-sport zone นะน่าจะใช่นะเดี๋ยวพี่ขอทำการวาร์ปไปก่อน อ่านี่เลยนะครับอันนี้คือ War Zone นะครับสามารถมาเช่าอาวุธได้นะที่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานะฮะพิมพ์ทับ shop อ่ะนี่นะครับพิมพ์ทับ shop นะก็จะมีอาวุธนะครับให้ซื้อนะแต่ว่าไม่เสียเงินนะครับนี่เป็นไงอาวุธมีดนะปากหลามนะครับไม้เบสไม้พูนะฮะผ้าพันแผลยานะครับสนับมือไม้กอล์ฟประมาณนี้เลยนะเพียบเลยคุณผู้ชม โอเคตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกาะอ่าคาโยอะไรสักอย่างนะครับโอเคแล้วก็ warp มาแล้วนะครับ อ๋อ warp ไปอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ไปแล้วก็ทำการกลับกันดีกว่า โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้คืออ่าจุดอ่าให้เล่นนะครับฆ่ากันจนกว่าจะชนะนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมนะอันนี้ก็เป็นอ่ากิจกรรมอ่าชิงธงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอ่าขโมยธงนะฮะ อ่าเป็น battle royale อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นตลาดโลกนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีคนเอาอะไรมาขายหรือเปล่า โอ้โหเพียบเลยว่ะนะครับมีแต่ปลาแซลมอนนะฮะโอ้โห โอเคแล้วก็ต่อมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดขาย โอเคอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับเราเปิดได้อ่าทองแดงมาใช่ไหมเปิดกาชาได้ทองแดงมานะครับนี่แล้วก็ทำการขายทองแดงไปนะครับ นี่ก็ได้เงินมาแล้วนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับจะมีโซนอ่า เอ เอฟ เค ด้วยนะฮะโซนยืนเฉยๆอ่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดเอ่อเตาทำอาหารนะครับนี่เราสามารถ craft พวกอ่าปิ่นโตนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นอ่าซูชินะครับนี่เป็นเซตซูชิอ่าชุดเบนโตะก็มีนะครับส่วนประกอบก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็กิจกรรมภายในเซิร์ฟนะก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีชิงธงนะครับมีเก็บ airdrop นะครับแล้วก็มีเอ่อแข่งรถอ่าแล้วก็กิจกรรมนะครับชิงกาลาดแก๊งนะครับบ้านแก๊งและอื่นอีกเพียบเลยนะให้เล่นกันนะเออโอเคแล้วก็ทำการเบิกรถก่อนนะครับรถที่เราได้มาฟรีนะครับนี่เป็นคันนี้เลย โอเคกดตัว K สตาร์ทรถ อืมเสียงยังโหดนะครับกด B คาดเข็มขัดนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเราก็ไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างไป let's go ส่วนนะครับหน่วยงานในเซิร์ฟนะตอนนี้ก็มีตำรวจอหนึ่งคนนะครับหมอไม่มีช่างหนึ่งคนนะครับเอ่อเซิร์ฟนี้นะครับก็รับหน่วยงานด้วยนะจำนวนมากเลยนะฮะทั้งตำรวจหมอแล้วก็ช่างนะครับใครอยากเป็นหน่วยงานไหนนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพนะก็เป็นสภาอ่าสภาเมือง โอเคจุดซื้อรถก็อยู่ตรงนี้เลยนะกด E เพื่อทำการเปิดร้านขายรถนะฮะ อ่าเป็นไงนะครับนี่อันนี้คือแบบเฮ้ยโคตรเท่เลยนะครับเป็นไงนี่แล้วพอเราอยากได้คันนี้นะสีขาวนี่เป็นไงราคาก็อยู่ทางด้านขวานะครับคันนี้ประมาณ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ โอเคก็มีหลายคันเลยนะจักรยานก็มีนะครับนี่ ไปครับเราก็ออกไปข้างนอกกันดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราก็เดี๋ยวไป ดูแมปนะฮะไอตรงสอนอกันครับว่าตกแต่งประมาณไหนนะแล้วก็โรงพยาบาลด้วยนะครับ ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับงานผิดกฎหมายนะครับก็จะมี จกปูนนะครับตัดสายไฟแล้วก็เก็บโคเคนนะครับเก็บกัญชานะฮะ ก็จะปิดจุดเอาไว้นะครับก็ต้องไปหาคำใบ้เอาเอง โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าสอนอแล้วนะครับนี่สอนอก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะฮะ อ่าเป็นไงนะครับนี่ โอเคก็มีตาอ่า police station นะครับแล้วก็มีตาอันนั้นด้วยนะครับอ่าโลโก้เซิร์ฟประมาณนี้เลยนะแล้วก็ต่อมานะครับโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้นะฮะเอ่อก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับไปแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือโรงพยาบาลนะฮะ นี่ I have ซี พี ยู นะครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยอันนี้มีตู้ปลาด้วยนะน่าจะไว้ใส่พวกนักโทษนะไว้โชว์นะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายรถมือสองนะโอเคก็ตามนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นเอ่อเลเบลหรือเปล่าวะเดี๋ยวพี่น่าจะเข้าไปดูนะครับเอ่อเลเบลนะครับที่ทะเลทรายไม่มีนะครับจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ โอเคปะ let's go ตอนนี้เราก็มาถึงเลเบลกันแล้วนะครับนี่ทางเข้าเลเบลก็ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่าด้านในก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับ โอเคแล้วก็โต๊ะครับนะฮะนี่อยู่ด้านหน้าเลย ไปแล้วก็เข้าไปดูกันนะครับโอเคตู้เซฟอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ โอเคโต๊ะครับนะครับนี่อันแรกนะครับก็จะเป็นหมวดทั่วไปนะครับบัตรตู้เซฟบัตรทำอาวุธนะครับบัตรขายยานะครับอันนี้ก็เป็นแหวนแก๊งนะแล้วก็บัตรแก๊งเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับแล้วก็เป็น แลกเปลี่ยนนะครับเป็นเหรียญเมืองนะครับอาวุธนะครับอาวุธเซิร์ฟนี้นะครับอย่างเช่นชนิดไม้นะครับไม้เบสไม้พูนะครับโอกาสตีติดนะครับประมาณสามสิบอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอ่าพวกมีดนะครับโอกาสตีติดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็มีผ้าห่อศพด้วยนะครับกรรไกรแล้วก็อ่ายานะครับ โอเคไปแล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปตรงอ่าทำอาชีพกันดีกว่านะครับส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นจุดอ่า เอ เอฟ เค นะครับก็เป็นจุดยืนเฉยๆนะครับแล้วจะได้ของอะไรประมาณนี้ โอเคส่วนอาชีพนะครับที่เราจะไปทำนะครับก็มีอะไรกันบ้างนะครับจะมีฆ่าหมูนะครับฆ่าวัวเก็บกระหล่ำเก็บไข่นะฮะเก็บอ่ามะพร้าวเก็บอ่าข้าวนะครับเก็บน้ำผึ้งเก็บมะม่วงเก็บกล้วยเก็บอ่าหอยเม่นเก็บอ่าหอยตัดไม้นะครับและตกปลาแบบ เอ เอฟ เค ก็มีนะฮะเอาไปขายกับ เอ็น พี ซี ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งอาชีพแล้วนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดเก็บน้ำผึ้งอ่านี่เลยนะครับโอเคแล้วก็ทำการกดตัว E เพื่อทำการเก็บเลยนี่ก็คือท่าทางในการเก็บอ่าเก็บเร็วพอสมควรเลยนะครับ อ่าแล้วก็ได้น้ำผึ้งมาแล้วนะครับจำนวนอ่อสองอันนะครับก็เก็บได้สูงสุดประมาณยี่สิบชิ้นนะฮะตามนี้เลย อันนี้ก็เป็นงานถูกกฎหมายนะครับตำรวจไม่จับแน่นอน โอเคครับก็เป็นประครับแบบเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับระบบก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะไปดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก